สวัสดีครับ วันนี้นะครับ กลับมาพบกับนะครับ Arter News ข่าวนะครับ ผมอาร์ตชวลิตนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดสามเคนดิเดตนะครับ ที่จะชิงตำแหน่งนะครับผบตรคนที่ สิบห้า นะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่ามีใครนะครับที่จะแบบว่า เข้าใน list รายชื่อมั้งครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะครับว่า ใครมีโอกาสที่จะได้ โอกาสลุ้นมากที่สุดนะครับ ที่จะได้เป็นผบตรคนที่ สิบห้า นะครับ เดี๋ยว เรามา คุยกันเลยเกี่ยวกับ ล่าสุดนะครับ กับผบตรคน ที่ สิบห้า นะครับลุ้นกันครับว่าใครจะได้เป็นครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในการแต่งตั้งผบตรคนใหม่นะครับ ก็คนเก่านะครับ ก็จะเกษียณอายุไปนะครับ ก็คือ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลนะครับ หรือว่าผบตรคนที่ สิบสี่ นะครับ แล้วก็เตรียม bye bye นะครับโบกมืออำลานะครับตำแหน่งนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ โอ้โห ถือว่า เป็นอะไรที่แบบว่า ถือว่าไวมากเลยนะ แค่ใช้ระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยก็คือ ก็แป๊บๆก็ ไอ้นี่แหละ ต้องหาคนที่ สิบห้า มาแต่งตั้งมาแล้ว มาเป็นละ ก็ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวทางทางทาง พลตำรวจเอกต่อศักดิ์หรือว่าบิ๊กต่อนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวก็เกษียณอายุกันไปก็ เดี๋ยวนี้เรามาดู เรามารอลุ้นดูนะครับ คนที่ สิบห้า จะเป็นใครนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนครับ พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาตินะครับ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กฎหมายใหม่นะครับ ก็ให้มีกำหนดนะครับ ก็คือเหมือนว่าเป็นการประกาศ ให้ประกาศบังคับนะครับ ก็คือหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะครับ ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ สอง ตุลาคมนี้นะครับ จึง มีประกาศนะครับคือว่าให้แต่งตั้งผบตรนะครับ ในหลังจากวันที่สามอ่ะ หลังจากวันที่สามตุลาคมเนี่ยเป็นต้นไปนะครับ ก็คือเป็นพระราชบัญญัติตำรวจ แห่งชาตินะครับ เป็นกฎใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างก็คือหนึ่งนะครับ ต้องมียศนะครับพลตำรวจเอกขึ้นไปนะครับ สองนะครับ ต้องดำรงตำแหน่งรองผบตรหรือจเรตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็คำนึงถึงอาวุโสนะครับ และความรู้ความสามารถนะครับ ประกอบด้วยกับงาน สืบสวนสอบสวนนะครับ และงานป้องกันการปราบปรามนะครับ ซึ่ง ต้องจะต้องอยู่ในโพลนี้นะครับ อยู่ใน list นี้นะครับ ที่จะสามารถเข้าชิงตำแหน่งนะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อ่าบุกว่ามีใครที่เข้าเกณฑ์บ้างนะครับก็มาดูกันว่ามีใครแบบว่าเข้าเกณฑ์กันบ้างนะครับก็มีทั้งหมดสามท่านด้วยกันนะครับก็ อันดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันอันดับหนึ่งเลยนะครับก็ พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับหรือว่าบิ๊กต่ายนะครับก็จบจากนักเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ รุ่นที่สี่สิบเอ็ดนะครับ อ่านักเรียนเตรียมทหารนะครับรุ่นที่ยี่สิบห้านะครับเกษียณอายุ ราชการนะครับในพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับก็เหลืออีกสองปีนะครับ แล้วก็เป็นอาวุโสอันดับหนึ่งนะครับ ผลงานนะครับก็มีทางด้านนะครับด้านการปราบปรามยาเสพติดนะครับ แล้วก็สามารถจับกุมยาเสพติดนะครับได้แบบว่าอ่า เป็นบิ๊กล็อตนะครับล็อตใหญ่เป็นหลายหลายจังหวัดนะครับที่จับกุม ยาเสพติดได้นะครับหลายจังหวัดอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ แล้วก็สามารถ แบบพูดง่ายๆว่า จับกุมได้ทั่วประเทศนะครับนะครับแล้วก็เคยรักษาราชการแทนนะครับ ผบตรนะครับ ในระยะเวลาสามเดือนนะครับ นะครับแล้วก็ตำแหน่งปัจจุบันที่ดำรงตำแหน่งอยู่ก็เป็นรองผบตรนะครับซึ่งบิ๊กต่ายเนี่ยครับก็เคยเคยมี อ่าตอนนั้นนะครับที่ว่า อ่าโยกทางอ่าบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กไปสำนักงานนายกแล้วก็บิ๊กต่ายตอนนั้นนะครับก็ได้ขึ้นเป็น เหมือนว่ารักษาการแทนนะครับ รักษาการแทนผบตรนะครับก็ รักษาการแทนตอนนั้นอยู่ประมาณสามเดือนนะครับก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดูอันดับสองกันนะครับก็ พลตำรวจเอกไกลบุญ ทรวดทรงนะครับก็จบ จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับรุ่นที่สามสิบเก้านะครับเกษียณอายุพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็อีกหนึ่งปีนะครับ จะเกษียณอายุนะครับก็ ผลงานนะครับก็เป็น ผู้อำนวยการศูนย์นะครับปราบปรามกระบวนการทำความผิดเกี่ยวกับน้ำมันนะครับ ที่อาที่ล่าสุดที่ว่ามีน้ำมันเถื่อนนะครับที่ว่า ของกลางหลุดไปที่ว่า แล้วก็ได้ตาม จับกลับมา ได้ตาม จับกุมกลับมาได้นะครับแล้วก็ได้ดำเนินคดีผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับก็เป็นน้ำมันเถื่อนนะครับที่มีข่าวไปเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ ยังเป็น อาวุโสอันดับสองนะครับก็คือพูดง่ายว่า รองกันมาเลยนะเป็นอาวุโสอันดับสองก็ดำรงตำแหน่ง เป็นจเรตำรวจแห่งชาตินะครับอันนี้ก็คือมีเข้าลิสต์ลิสต์ในในที่ว่า กฎ กฎใหม่ที่ว่า ต้องมี ต้องมียศพลตำรวจเอกนะครับอ่าอันนี้ได้นะครับ แล้วก็อันดับสามนะครับก็ พลตำรวจเอก ธนาชูวงศ์นะครับจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับรุ่นที่สี่สิบสองครับ เป็นนักเรียนเตรียมทหารนะครับรุ่นที่ ยี่สิบหกนะครับเกษียณอายุนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับก็อีกสองปี จะเกษียณอายุอันนี้ก็คือมาตีคู่กับ อ่าอีกสองปีเหมือนอ่า บิ๊กต่ายนะครับ ก็เบอร์หนึ่งนะครับ ก็ เกษียณอายุอีกสองปีนะครับ เป็น อรองผบตรนะครับแล้วก็ เป็นผู้ช่วยผบตรนะครับเป็นอาวุโสอันดับสามนะครับสำหรับพลตำรวจเอก ธนาชูวงศ์นะครับก็ ทั้งสามทั้งสามทั้งสามคนนี้นะครับก็ถือว่ามีคุณสมบัตินะครับ ที่สามารถ ที่จะสามารถขึ้นมาเป็นผบตรคนที่สิบห้าได้นะครับแต่เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่า ผบตรคนที่สิบห้าเนี่ยจะเป็นใครนะครับ ก็มันจะมีให้เลือกกันสามคนนะครับก็อย่างถ้าเกิดให้ผมวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์นะครับก็หนึ่ง ผมมองว่า บิ๊กต่ายนะครับเบอร์หนึ่งนะครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับก็คือผมมองว่า ท่านนะเคยได้ เขาเรียกว่าชิมลางในการ เขาเรียกว่า รักษาการแทนผบตรนะครับซึ่ง ถือว่าถือว่าถือว่า ถือว่า ถือว่าแบบว่ามีประสบการณ์ในในเรื่องการบริหารการอะไรเงี้ยครับซึ่ง ถ้าให้มองว่าแล้วก็มีอายุราชการอีกสองปีแล้วก็เกี่ยวกับทางด้านการ ปราบปรามยาเสพติดด้วยเกี่ยวกับแบบ เกี่ยวกับ เคยได้รับตำแหน่งด้วยเป็นรักษาการแทนด้วยผมว่าน่าจะมีโอกาสที่จะได้ เป็นผบตรคนที่สิบห้าอันนี้อันนี้คือเรา วิเคราะห์นะครับว่า โอกาสที่จะได้เป็นน่าจะได้เป็นมันน่าจะมี แต่ถ้าอย่างเบอร์สองเนี่ยครับเอ่อทางพลตำรวจเอกไกรบุญ ไกรบุญทรวดทรงนะครับถ้าสมมติว่าถ้าเกิดท่านท่านไกรบุญเนี่ยได้เป็นนะครับก็จะ ปีนี้คนที่สิบห้าท่านไกรบุญได้เป็นก็จะกลายเป็นว่า ปีหนึ่งใช่ไหม อืม ปีหนึ่งปีนี้ท่านไกรบุญได้เป็นใช่ไหมปีหนึ่งปุ๊บแล้ว พอคนที่สิบหกเนี่ย ก็จะจะก็จะยังมีอยู่ในโพลอยู่ก็คือเบอร์หนึ่งนะครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรแล้วก็พลตำรวจเอก ธนาชูวงศ์นะครับก็จะ เหลืออีกคนละหนึ่งปี สิบหกวันอ่าผบตรคนที่สิบหกก็อาจจะเป็นสองคนนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ว่าใครจะได้ขึ้นเป็น อันนี้มันก็จะกลายเป็นว่าปีละคนปีละคนมันก็จะเหมือนแบบเฉลี่ย กันเป็นไปใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่า ทางนายกอะ เสนอชื่อไปเป็นเบอร์หนึ่งแล้วโอเค บิ๊กต่ายได้เป็นพลตำรวจเอกกิตติรัตน์เนี่ยได้เป็นก็จะเป็นสองปีซึ่งถ้าเป็นสองปีปุ๊บ เบอร์สองอ่ะท่านไกรบุญเนี่ยก็จะหมดสิทธิ์ไปใช่ไหมแล้วก็พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์ก็จะหมดสิทธิ์ไปก็คือพูดง่ายๆจะเป็นบิ๊กต่ายเป็นสองปีเลย อันนี้คือในในความคิดเห็นนะครับหรือว่าเป็นการวิเคราะห์นะครับว่า อันเนี้ย มันจะพลิกไปแบบไหนนะครับเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่า ทางกตล.หรือทางคณะกรรมการเนี่ยครับหรือทาง นายกนะครับ จะเลือก จะหยิบใครขึ้นไปนะครับ ก็โดยคำนึงถึงนะครับ อาวุโสนะครับ แล้วก็ต้อง อ่ามีเขาเรียกว่าง่ายๆว่าแบบ แล้วก็มีความรู้ความสามารถประกอบด้วยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับงานสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็งานป้องกันการปราบปรามนะครับก็คือต้องมีครบเลยตรงนี้ ก็ถือว่า เป็นลิสต์รายชื่อที่มีปีนี้มีสามคนนะครับก็ ก็รอลุ้นกันเอานะครับนี่ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่ละอีกอีกอาทิตย์กว่าๆอีก อีกประมาณอีกไม่ไม่กี่วันหรอกครับเนี่ยอีก อีกประมาณสองอาทิตย์นะครับก็ เดือนหน้าใช่ไหม หลังจากวันที่สาม ตุลาไปเดือนหน้าครับก็อีกไม่กี่วันเนี่ยอีกประมาณสองอาทิตย์นะครับก็ อาจจะได้ มีข่าวดีกันนะครับว่าใครจะได้ขึ้นเป็นก็ อันนี้ก็ ติดตามชมติดตามกันต่อไปนะครับว่า ทั้งหมดนี้แล้วจะเป็นเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองหรือเบอร์สามนะครับที่จะที่จะได้ได้ได้รับเลือกมาให้เป็น ผบตรนะครับ อันนี้ก็จะมีการแบบว่า พูดถึงว่าจะมีการเหมือนแบบว่าเอาเบอร์สามขึ้นไหมหรืออะไรขึ้นไหมอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าจะมีการแบบว่า เอาเบอร์สามขึ้นไหมหรือว่ากฎใหม่เนี่ยก็คืออาจจะ เอาเพราะว่าถ้าเกิดอย่างสมมุติเราเบอร์สามขึ้นมามันก็ต้องตอบคำถามได้นะว่าที่เอาขึ้นมา เพราะอะไร แล้วดีกว่าเบอร์หนึ่งตรงไหนเพราะว่าเบอร์หนึ่งเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งใช่ไหม อะไรประมาณนี้ครับก็ก็ต้องรอดูกันต่อไปซึ่ง สำหรับวันนี้นะครับก็ อ่า list รายชื่อของอ่าเปิดแคนดิเดตสามแคนดิเดตนะครับของอ่า แต่งตั้งเลือกผบตรคนที่ สิบห้า นะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอะไรต่อๆไปก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับ ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิปนะครับ ท่านก็จะได้เห็นคลิปก่อนใครนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมอาร์ตชวลิตนะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ รายการวิเคราะห์ข่าว Arter News ข่าวก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ